พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable TV ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี FTTX ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า 200 ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ HD มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่น ๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่น ๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable TV กับ 200 ช่องรายการ บวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ 590 บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable TV and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร 043 812 161
สวัสดีค่ะ สมาชิก MT Cable TV ท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางระบบดาวเทียมสถานีข่าวเคเบิลท้องถิ่น ช่องที่ 4 MT Cable TV ติดตามรับชมผ่านทางระบบดิจิตอลทีวีทางช่อง 201 ติดตามรับชมผ่านทางไฮอีสาน ติดตามรับชมผ่านทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD ในจานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มค่ะ รวมไปถึงติดตามรับฟังผ่านทางคลื่น FM 90.50 MHz MT Radio ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้พบกับดิฉันวาพร มัทมณฑลนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะได้วางแนวทางขับเคลื่อนแก้ไขปัญหายาเสพติดในปี 2565 ค่ะ ป้องกันปราบปรามบำบัดเข้มข้นสร้างความเข้มแข็งสู่ชุมชนค่ะ นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่ 10/2564 ซึ่งก็ได้ติดตามสถานการณ์ยาเสพติดของจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับวางแนวทางป้องกันปราบปรามและบำบัดโดยได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานนะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2565 ภายใต้แผนยุทธการฟ้าแดดสองยางระดมกวาดล้างยาเสพติดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะสู่ชุมชนมั่นคงด้านการป้องกัน โดยจะส่งเสริมนะคะโครงการครัวเรือนสีขาวปลอดยาเสพติดโครงการชุมชนคนกาฬสินธุ์ปลอดยาเสพติดบูรณาการทุกภาคส่วนด้วยการตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้นหมู่บ้านและชุมชนโดยชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านนะคะเพื่อสกัดกั้นการขนถ่ายยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กลุ่มกับเยาวชนให้รู้จักวิธีดูแลตนเองรู้เท่าทันรู้จักปฏิบัติไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดสร้างการรับรู้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติดให้แก่ประชาชนในจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นอกจากนั้นยังวางมาตรการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการป้องกันยาเสพติดมาตรการกวาดบ้านตัวเองด้วยการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดค่ะ ในหน่วยงานของราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกๆ3เดือนนะคะ ยังมีมาตรการคัดกรองหาสารเสพติดในสถานศึกษาศาสนสถานโรงงานขนส่งสาธารณะทุกๆ3เดือนเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีมาตรการสร้างพื้นที่ปลอดภัยตู้ผู้ว่าห่วงใยอัจฉริยะให้ครอบคลุมทั้ง 1,584 หมู่บ้านค่ะและรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์หรือยกระดับสู่ระบบออนไลน์ด้วย QR Code นะคะ โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ค่ะโครงการนาคาพิทักษ์รักราชา ด้านการปราบปรามนะคะวางมาตรการปิดล้อมตรวจค้นจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอเร่งกวดขันบ่อนการพนันทำการตรวจค้นจู่โจมเรือนจำเพื่อตัดวงจรผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญแล้วก็ตรวจปัสสาวะนะคะหาสารเสพติดของผู้ต้องขังด้วยค่ะ ด้านการบำบัดฟื้นฟูจัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนกลับสู่สังคมจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นระยะเวลา 12 วัน 11 คืนจัดศูนย์ฟื้นฟูทางเลือกจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อบำบัดฟื้นฟูผู้เสพใน 2 ระดับระดับผู้ใช้และระดับผู้เสพค่ะ ปฏิบัติกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติดโดยการใช้หลักสูตรของโรงเรียนตะวันยอแสงนะคะเพื่อขยายผลให้ครอบคลุมทั้งจังหวัด และพัฒนาส่งเสริมอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูที่มีความต้องการด้านอาชีพหลังจากผ่านการบำบัดแล้วนะคะแล้วก็ได้รับการติดตามจนครบกระบวนการค่ะ
เด็กและเยาวชน มีจำนวนสมาชิก 50,092 เป้าหมาย ผู้กระทำความผิด 3,060 ราย เป้าหมาย ผู้กระทำความผิด 167 ราย
จากเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดมาเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันบ้างค่ะ โดยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เร่งดำเนินงานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมจังหวัดท้องถิ่นนะคะ เร่งดำเนินงานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติ แล้วก็รวมไปถึงศิลปกรรมท้องถิ่นสร้างความตระหนักรู้เพื่อความยั่งยืนค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมและศิลปกรรมของท้องถิ่นค่ะ ที่ห้องประชุมมัลติมีเดียโรงเรียนอนุกูลนารีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนำโดยนายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยดำเนินงานตามแผนการพัฒนาการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมศิลปกรรมในแผนงานการบริหารหน่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่น การอบรมสัมมนาเผยแพร่ความรู้เรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมค่ะ การพัฒนาระบบข้อมูลเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่น ในรอบปี 2564 นะคะ ได้ดำเนินการเป็นตามแผนการดำเนินงาน โดยเฉพาะการสำรวจแหล่งศิลปกรรมและสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติจำนวน 18 แห่ง อาทิ สำรวจวัดวิสุทธยานสุนทร หรือวัดป่าบ้านกุดตาใกล้ อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มีการค้นพบเสาหินโบราณ หรือว่าเสาเสมานะคะ สมัยธรวดีค่ะ วัดสินนาโกค่ะ หรือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นผู้ไทย บ้านสิมนาโกนะคะ อำเภอกุชินารายณ์ ซึ่งมีไหโบราณอายุประมาณ 1,000 ถึง 3,000 ปี วัดหอไตรเหล่าใหญ่ค่ะ มีสิมโบราณสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2364 นะคะ ที่ยังคงสภาพเดิมและสมบูรณ์เป็นต้นค่ะ ซึ่งก็จะได้ดำเนินการอนุรักษ์และสร้างความตระหนักรู้ไปสู่เยาวชนและประชาชนทั่วไป ทั้งนี้ในปี 2565 นะคะ ก็จะยังคงปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นต่อไปค่ะ
ข้าว
ค่ะ
ขายกันทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็รอยเท้ารอยตีนไดโนเสาร์ค่ะเป็นแฝง
แต่ไปมาแล้วครั้งหนึ่งครั้ง
ทางด้านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูหนาวของไทยวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นี้ค่ะ โดยคาดนะคะว่าปลายปีนี้มีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาวถึงหนาวจัดเลยทีเดียวค่ะ นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะได้ลงนามในประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องการเริ่มต้นฤดูหนาวของประเทศไทยพุทธศักราช 2564 ค่ะ ประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นะคะโดยลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยที่ระดับความสูง 1,000 เมตรถึงความสูง 3,500 เมตรได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมตะวันออกส่วนลมระดับบนที่ความสูงตั้งแต่ 5,000 เมตรขึ้นไปค่ะได้เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตกอย่างต่อเนื่องประกอบกับอุณหภูมิต่ำสุดนะคะในช่วงเช้าบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลงอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทั่วไปค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงเริ่มต้นของฤดูหนาวในปีนี้นะคะลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงแปรปรวนค่ะโดยจะมีฝนตกในบางช่วงแต่ปริมาณไม่มากนักนะคะส่วนบริเวณภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไปค่ะ จึงขอประชาสัมพันธ์นะคะไปยังพี่น้องประชาชนให้รักษาสุขภาพในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยกลางคืนก็ควรที่จะสวมเสื้อกันหนาวแล้วก็รับประทานอาหารที่ปรุงสุกร้อนสุกใหม่ๆนะคะเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยจากสภาพอากาศที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ด้วยค่ะ ในช่วงหน้ามาติดตามการฆ่าโหดของพระวัย 72 นะคะที่วัดป่ากระสิงค่ะซึ่งก็ดับปริศนานะคะอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการทวงหนี้รวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงนี้ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
พบกับประสบการณ์ใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปสู่ข้อมูลข่าวสารและสาระบันเทิงได้อย่างรวดเร็ว กับบริการใหม่ล่าสุดของเรา MT Cable TV ขอเสนอสุดยอดเทคโนโลยี FTTX ระบบใยแก้วนำแสงจากห้องส่งส่งตรงถึงบ้าน เพื่อเพิ่มความเสถียรการให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม ตอบสนองความต้องการในยุคปัจจุบันได้อย่างครบครัน ด้วยระบบสัญญาณเคเบิลดิจิตอลทีวีมากกว่า 200 ช่อง เพียบพร้อมด้วยรายการคุณภาพระดับ HD มาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบใยแก้วนำแสง ออนไลน์ไม่ต้องแชร์กับใคร เหมือนระบบอื่น ๆ ที่จะพาท่านเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีสะดุด รองรับการใช้งานไซเบอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์หรือดาวน์โหลด พิเศษเหนือใครเพื่อคนกาฬสินธุ์โดยเฉพาะกับค่าอัปโหลดที่ให้มากกว่าใคร เหมาะสำหรับการส่งวิดีโอไปยังโลกโซเชียลต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ ฝากวิดีโออื่น ๆ ประหยัดเวลาและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รับประกันการเสถียรสูงสุด พบกับความแรงเร็วคุ้มกับ MT Digital Cable TV กับ 200 ช่องรายการ บวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ในราคาเริ่มต้นที่ 590 บาท ดาวน์โหลดเร็ว อัปโหลดแรงต้องเน็ตเรา MT Digital Cable TV and High Speed Internet สนใจสมัครจองคิวติดตั้งได้แล้ววันนี้ โทร 043 812 161
ฉีดวัคซีนแล้วยังจะติดเชื้อโควิดได้ไหม
ติดได้ดิกลัวเปล่า
ไม่ต้องกลัวทำอย่างที่ซ้อม
โอ้ย
เจอเชื้อก็พร้อมสู้ สังคมไทยสู้โควิด วัคซีนบวกวิถี New Normal
วัคซีนโควิดมันทำหน้าที่ยังไงครับหมอ
นี่คือวัคซีน สมมตินี่คือโควิด วัคซีนโควิด และนี่คือหน้าที่ของมัน วัคซีนทำหน้าที่เป็นเหมือนคู่ซ้อม ซ้ายขวา ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเชื้อโรคเมื่อได้รับเชื้อ ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันให้สู้กับเชื้อโรคได้ สังคมไทยสู้โควิด วัคซีนบวกวิถี New Normal
ไฮอินเทอร์เน็ต ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ด้วยระบบไฟเบอร์ออปติก FTTX ความเร็วสูงสุด 2,500 เมกะบิต ให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น สนุกกับความบันเทิงและสาระความรู้ เพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ สนใจติดต่อศูนย์บริการ Hi Internet ทุกสาขาใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ ทุกถิ่นทั่วไทย Hi Internet ไปถึง Hi คือผู้นำคุณภาพของคนมีระดับ นึกถึงคุณภาพ นึกถึง Hi
ติดต่อสอบถามได้ที่ MT Cable TV โทร 043 812 161
Hi Internet
ข่าวประชาสัมพันธ์จาก MT Cable TV ถึงสมาชิกทุกท่าน MT Cable TV เพิ่มช่องทางการชำระค่าบริการ ผ่านทางการสแกน QR Code ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ให้สมาชิกสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่ขณะนี้ เพื่อชำระค่าบริการ หรือโอนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 130-2-4 2203-2 ชื่อบัญชีนายชัยสวัสดิ์สวัสดิ์พาณิชย์ จากนั้นให้ส่งสลิปยืนยันการชำระค่าบริการ พร้อมชื่อสมาชิก ผ่านไลน์กรุ๊ป MT Cable TV โดยให้สมาชิกสแกน QR Code Line MT Cable TV ที่ปรากฏอยู่ขณะนี้เพื่อเข้าเป็นสมาชิก Line Group MT Cable TV เมื่อสมาชิกส่งสลิปยืนยันการชำระค่าบริการ พร้อมชื่อสมาชิกผ่านไลน์กรุ๊ป MT Cable TV แล้ว จะมีข้อความตอบกลับยืนยันการชำระค่าบริการของสมาชิก สมาชิกสามารถสแกน QR Code ชำระค่าบริการ และ QR Code Line Group MT Cable TV ได้ที่แฟนเพจ Facebook ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์หรือหน้าจอ MT Cable TV ในรายการข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์
กลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ในช่วงที่ 2 กันต่อค่ะ พบศพพระวัย 72 ปีค่ะ ถูกฆ่าโหดฟันศีรษะยับนะคะ มรณภาพในวัดป่าภูปออำเภอท่าคันโท เบื้องต้นคาดว่าเป็นแก๊งพวกทวงหนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงดึกมีชาย2คนแวะมาหานะคะ แล้วก็พูดคุยถึงเรื่องของหนี้ที่พระนั้นติดค้างอยู่ 30,000 บาท ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนค่ะ ก็เร่งติดตามตัวคนร้าย เมื่อเวลา 7 นาฬิกาค่ะ ร้อยตำรวจเอกวิเชษฐ์สิมมาอ่อนนะคะ ร้อยเวรสภ.ท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ รับแจ้งเหตุพระถูกฆ่ามรณภาพ ภายในบริเวณวัดป่าภูปอ ตำบลนาตาล อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ หลังรับแจ้งค่ะ จึงรายงานไปยังพลตำรวจตรีวรวัฒน์มะลิ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.ท่าคันโทนะคะ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน หน่วยกู้ภัยและแพทย์เวรโรงพยาบาลท่าคันโทค่ะ ที่เกิดเหตุค่ะ พบศพพระลุนหรือหลวงพ่อลุน สุมมาศอายุ 72 ปีค่ะ พระลูกวัดนอนมรณภาพจมกองเลือดอยู่บริเวณบันไดลานหินทางลงกุฏิหลังศาลาหอฉันนะคะ มีบาดแผลฉกรรจ์ค่ะ ถูกของมีคมฟันตามร่างกายหลายแห่งกว่า 30 แผลด้วยกัน โดยเฉพาะบริเวณศีรษะใบหน้าแขนและข้อมือ จากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุนะคะ พบรองเท้าแตะสีเหลืองของพระลุนตกอยู่ห่างจาก จุดที่พบศพเล็กน้อยประมาณ 20 เมตร เจ้าที่พบจอบแล้วก็รวมไปถึงมีดอิโต้นะคะ เปื้อนเลือดวางอยู่ คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุค่ะ นอกจากนี้นะคะจากการตรวจสอบบริเวณหน้ากุฏิของพระลุนค่ะยังพบเหล้าขาวนะคะแล้วก็รวมไปถึงเครื่องดื่มชูกำลังวางอยู่บนแคร่ไม้ไผ่อย่างละ2ขวดเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานสอบถามพระกรกฎเสนาฤทธิ์อายุ72ปีค่ะพระลูกวัด
ไม่คนครับ ผู้หญิงผู้ชายครับ หลวงปู่เคยเห็นเขาเจ้าเขามาทวงหนี้ดูบ่
ป่าภูปอเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อช่วงเวลา 20 นาฬิกาวันเดียวกันนี้แหละ มีชาย2คนสวมหมวกกันน็อกแล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะเข้ามาหาพระลุนนะคะโดยนั่งพูดคุยกันที่หน้ากุฏิของ พระกรกฎ จับใจความได้ว่ามาทวงหนี้กับพระรุนค่ะที่ติดค้างอยู่ประมาณ 30,000 บาทโดยหนึ่งในชาย2คนได้ถามพระรุนว่าหลวงพ่อเป็นหนี้จะไม่ใช้หนี้หรือ จากนั้นพระรุนบอกว่าให้ไปคุยกันที่กุฏิเพราะเกรงใจพระกรกฎ ก่อนจะพากันไปตกลงกันที่กุฏิของพระรุนนะคะกระทั่งช่วงเวลาประมาณ 2:00 นก็ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันได้ยินเสียงชายคนเดิมค่ะซึ่งคล้ายกับคนเมาสุราด้วยตะโกนว่า ไม่ใช้หนี้ใช่ไหมจากนั้นเสียงก็เงียบหายไปกระทั่งชาวบ้าน ตอนเช้านะคะชาวบ้านก็มาพบว่าพระรุนถูกฆ่ามรณภาพไปแล้วค่ะส่วนสาเหตุคาดว่าคนร้ายน่าจะมาทวงหนี้กับพระรุนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อ3วันที่แล้วชาย2คนนี้ก็ได้มาทวงหนี้กับพระรุนแล้วครั้งแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ไม่ทราบว่าเป็นหนี้ค่าอะไรก่อนจะกลับมาทวงถามอีกเพราะทราบข่าวว่าพระรุนถูกหวยแต่อาจจะทวงไม่ได้จึงลงมือฆ่าดังกล่าวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนก็ได้แบ่งกำลังลงพื้นที่สืบหาข่าวแล้วก็เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายนี่มีไม่ต่ำกว่า2คนและก็น่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ด้วยส่วนอาวุธที่ใช้ก็น่าจะเป็นจอบกับมีดอิโต้ที่อยู่ในวัดมาทำร้ายพระหลุนจนมรณภาพค่ะ
ก็ เขามาทวงหนี้
เป็นพระหรือเป็น
เป็นโยม
ฆราวาส
เป็นฆราวาส เขามาทวงหนี้แต่ ยังมาคือ
ไม่คนครับ
สอง
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
หลวงปู่เคยเห็นเขาเจ้าเขามาทวงหนี้ดูบ่
บ่เอามาสามมื้อเรา มาเขา ไปอุดรเราเขาสิกลับมา ก็เลยมา
เกิดจากเรื่องทวงหนี้บ่ได้เห็นบ่
ครับ
หลวงพ่อปู่เงินจักบาทครับ
30,000แต่ว่าเพิ่นไปเอาเงินเขามา30,000บ่ใส่ เขาเรียกว่าที่แรก บอกมวนๆหลวงพ่อว่าใส่นี่ผมบอก นั่น30,000เลย
มาจากโมงครับ
มา2 ทุ่ม บัดที่แจ้งมา มันกินเหล้ามาบ้านมันบ่ว่า หลวงปู่เลยเพิ่นว่า มึงอยู่ส่ง มึงบ่ส่งเงินกูบ่ เราก็ซื้อหวยแหละ ซื้อหวย
ซื้อ
ถือหวยว่าใส่หนี้เขา เราสิไปใส่อยู่อันวันที่30อยู่ว่าซั่น
อืม
สิไปใส่หนี้เขา
เออได้ยินเขาเจ้าต่อรองกันอยู่เนาะ
ครับ เราสิไปอยู่วันที่30
ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะเป็นรถจักรยานยนต์ล้มเองค่ะบริเวณใกล้กับหน้าโรงเรียนอนุบาลรัตนาค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ๊กากระสินนะคะได้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเองที่บริเวณใกล้กันกับหน้าโรงเรียนอนุบาลรัตนาบนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ โดยในที่เกิดเหตุนะคะพบผู้บาดเจ็บเป็นชายวัยรุ่นนอนอยู่ข้างทางในสภาพมีบาดแผลถลอกบริเวณใบหน้าและตามร่างกายซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ค่ะ ในที่เกิดเหตุนะคะยังพบรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่ข้างทางใกล้กันพบรถกระบะอีกคันค่ะจอดอยู่บนฟุตบาทข้างทางในสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหายสอบถามนะคะทราบว่าผู้บาดเจ็บในขับขี่รถบิ๊กไบค์มาจากทางสามแยกนวลตาลค่ะกำลังจะไปทางสี่แยกสงเปลือยแต่เมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุเกิดควบคุมรถไม่อยู่แล้วก็เกิดสะบัดค่ะจนล้มลงกลางถนนจากนั้นรถบิ๊กไบค์ก็ได้ถลายไปชนกับรถกระบะที่จอดอยู่บนฟุตบาทข้างทางนะคะส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและก็ได้รับความเสียหายดังกล่าวนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ค่ะไปติดตามคลิปท้ายข่าวกันค่ะ คลิปแรกวันนี้นะคะนักปั่นสุดซวยค่ะ นำโด่งแต่ไกลเลยนะคะแต่เข้าเส้นชัยอยู่แล้วแต่จะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วแต่ก็ดันมีมารมาประชนเป็นยังไงชมภาพค่ะ กลายเป็นความโชคร้ายเพราะคนดูเลยนะคะหลังนักปั่นรายหนึ่งค่ะที่ต้องชวดแชมป์การแข่งจักรยาน คอนดากัส ซัมเมอร์ที่เกาะกานารีประเทศสเปนค่ะหลังเจ้าตัวนี้ลงแข่งแล้วก็ทิ้งห่างคู่แข่งนี่ไกลเลยนะคะจนเกือบจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วนาทีนั้นเองคนดูมั่นใจแล้วล่ะค่ะว่าเขาเข้าเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนแต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น โดยหลังจากปั่นมาถึงช่วงสุดท้ายค่ะซึ่งเส้นชัยเนี่ยอยู่ตรงหน้าเพียงไม่กี่เมตรดันมีคนดูนี่ทะเลอะทะล่าเดินตัดหน้าเขาค่ะก่อนทำให้ชนกับนักปั่นเต็มแรงนะคะรถล้มหัวกระแทกพื้นจนคู่แข่งแซงหน้าไปคว้าแชมป์แทนความซวยไม่จบอยู่ที่การพ่ายแพ้เท่านั้นนะคะเพราะหลังจากที่ส่งตัว พี่นักปั่นคนนี้นะคะ ไปโรงพยาบาล พี่แกดันกลับจำความไม่ได้อีกเลยค่ะ ส่วนคลิปนี้เขาบอกว่าแทบช็อกเลยนะคะ วินาทีของฟ้าผ่าลงมาเกือบกลางศีรษะ เปรี้ยงเดียวกระเจิงทั้งคนทั้งหมาชมภาพกันค่ะ ผู้ใช้ TikTok @ชิดคารินอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ เผยคลิปวินาทีหัวใจแทบจะวายเลยนะคะ เมื่อคนกำลังใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในบ้านอยู่ดีๆเนี่ย ขณะที่น้องหมาก็กำลังนอนอยู่เพลินๆด้วย จู่ๆก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา ฟ้านี่ผ่าเปรี้ยงในระยะใกล้มากๆเลยค่ะทำเอาบ้านถึงกับสะเทือน แต่ทั้งคนทั้งหมาก็ตกใจแทบช็อกเหมือนกันนะคะ รีบหนีกระเจิงกันเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้ค่ะไปติดตามพยากรณ์อากาศกันค่ะ เช่นเคยค่ะท้ายข่าววันนี้นะคะ ลากันด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตด้วยประโยคที่ว่าศีลเมวะอิทะอักขังศีลเท่านั้นที่เป็นเลิศในโลกใบนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ดิฉันอุมาพร มัทมณฑลพร้อมทีมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ